สวัสดีพี่น้องปลูกต้นอินทผลัมแล้วพี่น้อง งามๆเลยพ่อบ้านปลูก
ปลูกหยังได้กินแต่ใบ
ปลูกหยังก็ได้กินแต่ใบพี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้งบักม่วง บักม่วงบ่รักดีพี่น้องมาเบิ้ง เบิ้งเด้อ เป็นป้วงออกไปทางพุ่นพี่น้อง เออบักม่วงบ่รักดี มาเก็บบักม่วงแน่ เร็วๆ น้ำดอกไม้ ค่ำแล้วพี่น้อง เก็บบักม่วงไปกรุงเทพกันเด้อ มาเก็บแน่ น้ำดอกไม้เด้อพี่น้อง เบิ่งแน่ ตอนแรกลูกหลายหลายพี่น้องมันยืนออกไปทางทีเขา มันจะกินได้ว่าพี่น้องจะว่า
อ๋อคือโจรป่า บ้อง
โอ้ตายแล้วอ้าว ขี่ม้าขาวมาด้วย <laughs> นี่ไง เร็วๆ นู่น
โอ้ยหน่วยหน่อยๆหนึ่ง
เออน่ะ หน่อยๆนี่มาทางนี้น้ำ น่ะ ยื่นออกไปน่ะ โว้ยอย่าไปโยนดิ
มันหลุดมือ
มันมีไข่มีห้างมดแดงความด้วย
มันมีใครอยู่ปะ
เก็บเลยเออ ไว้แต่ยำ กินกับ นั่น กินกับข้าวเหนียว โอ้นี่ต้นสูงๆคุณ
ไปแล้ว
เอาบ่ได้พี่น้องมันสูง มีหางมดแดงด้วย
มันเป็นอะไรที่หอยก็
เจ้าว่าสิได้กินบ่อะโวคาโดพี่น้อง
ม่วงพันธุ์ใดนี่
มะม่วงแก้วเลยแหละ
นี่นะ
อืม อ๋อ เจ้ามาทางนี้ก่อน เจ้ามาดูว่าเจ้าปลูกอินทผลัม ทำไมมันแซมหลายต้นจังเลย
ปลูก ติดติดกันให้มันแข่งกันพี่น้องมันแข่งกันใหญ่
มันสิใหญ่บ่ล่ะ ต้นนี้เด้บ่มี หมากเลยพี่น้องบ่ บ่มีหน่วยเลย หลายต้นเลยบ่มีหน่วยปีนี้
อันนี้เขาเรียกอกล่อง นี่น้ำมันไหลลงนี่หดส่ำใดมันก็บ่อยู่
บ่
เนี่ยเลยเฮ็ดคันกั้นไว้ เวลารถน้ำไหลเบิดยายว่าหดส่ำใดก็เหี่ยวบ่เหี่ยวได้จั่งใดจะบ่กั้นมันไว้
ทักทาย เอฟ ซี หน่อยสิ คุณพ่อบ้าน
จุงกระแซมซายคอมนะคอมดาย
อืม
ไม่มีมานอด รอบกรุงเทพแล้ว จะมารีวิวบ้านให้ดู
รถติดเบอร์พี่น้อง
นี่ดอกกระเจียว
ใช่ ถ่ายแล้วเมื่อวานดอกกระเจียว
นี่ดอกกระเจียว ปลูก
ปลูกไปดูเล่น
เป็นไม้ป่า ดอกไม้ที่ สวยงามและกินได้ อันนี้ก็จะเป็น
เสียงนกร้อง
บ้าน ทรงโมเดิร์นขนาด พื้นที่ทั้งหมด เก้าสิบหก ตาราง เมตร
ทาสีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
จะทาสีภายนอกเป็นสีควันบุหรี่ตัดสีขาว
คือบ่พี่น้อง งามบ่
ก็แค่ที่สุกหัวนอนเนาะพี่น้องไม่ต้องเฮ็ดดี เอาแค่ พออยู่ยามฤดูกาลเรากลับบ้าน เทศกาลก็พอได้ มีที่ซุกหัวนอน เฮ็ดง่ายๆงบประหยัดพี่น้อง
ประหยัดอยู่บ่ จักนี่แล้ว
ประหยัดอยู่เบิดบ่หลายดอกพอ พอไหว ได้เด้อ อันนี้เป็น ห้องนอน นี่จะเป็นห้องนอน นอนสองห้อง มีห้องหนึ่งห้องสอง นี่จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้านก็จะทำ ขนาดสี่คูณแปด ปิดด้วย
ปิดรั้วก็รั่วแบบ
รั่วอัตโนมือ
รั่วแบบง่ายๆ
ไม่อยู่ประตู